จะทำอะไร จะทำให้พิมพ์ต้องเจ็บปวด จะทำให้คนที่รักพิมพ์ทุกคนต้องเจ็บปวด จะทำให้แม่พิมพ์ต้องตายทั้งเป็น พี่ จะเป็นเจ้าของทุกอย่าง แม้กระทั่งตัวของพิมพ์เอง
ปล่อยพิมพ์ปล่อยพิมพ์พี่นพปล่อยพิมพ์ปล่อย พี่นพปล่อยพิมพ์
เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆจะสู้ผู้ชายได้ยังไงพิมพ์ พี่บอกอะไรให้เอาไหม พี่ไม่ชอบใช้ความรุนแรง ยอมเป็นเมียพี่ และพี่จะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง เรื่องว่าพ่อพิมพ์ตายยังไง
พี่พูดเรื่องอะไร พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
นี่
ปล่อยพิมพ์พี่นพ
มันจะหวงตัวอะไรมากมายเนี่ย
ที่หวงตัวให้วินใช่ไหมดี ดี ยิ่งพิมพ์หวงตัวให้วินเท่าไหร่ พิมพ์ก็จะยิ่ง ดี หวงตัวแบบนี้ คนที่รักแกจะได้ยิ่งเจ็บปวด ตัวแกจะยิ่งเจ็บปวด ไอ้วินก็ต้องเจ็บปวดด้วย มันโชคดีมากเลยที่แม่พิมพ์ ที่มันหนีรอดไปได้ในวันที่เข้าป่ากันไป
วันนั้นที่พี่นพชวนพิมพ์เข้าป่า ก็เพื่อจะใช้พิมพ์ล่อจับคุณวินใช่ไหม
ใช่ มันไม่ใช่แค่นั้นนะ เรื่องที่มันเป็นฆาตกรเนี่ย พี่ก็เป็นคนคิดทั้งหมด แต่มันดวงดี มันหนีรอดไปได้ <laughs> พี่ กลัวพี่ต้องเจออะไรมาบ้าง
พี่ขอร้อง
ครอบครัวพี่ต้องเจออะไรมาบ้าง
พิมพ์ขอร้องปล่อยพิมพ์
อย่าครับ พอแล้วล่ะ
ฉันให้แกมาซ่อนตัวที่นี่
แต่บอกว่าห้ามเข้ามาในบ้านหลังใหญ่ไง
ผมขอร้องแล้วครับ อย่าทำร้ายคุณหนู ที่ผมมาทำงานกับนาย เพราะว่าผมสำนึกในบุญคุณของนาย แต่เรื่องสำคัญก็คือ อยากดูแลคุณหนู รักคุณหนู ขอเถอะครับ
แกคงรักมันมากใช่ไหม ยอมทำขนาดนี้ รักนางนี่มากใช่ไหม ได้ ฉันยกให้แก ตัวมันไป
มากับผม หนูปลอดภัยแล้ว
ยังไง แกก็ต้องเป็นเมียโจรอยู่ดี
BugabooInter